อีกไม่กี่วัน จะเป็นวันสงกรานต์ กาลเวลาเดินเร็วมาก แต่ละท่าน เกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิต ได้อะไรบ้าง เสียอะไรบ้าง เราไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ได้หรือเสียค่ะ ยังจะมีคนเกิดขึ้นบนโลกอีกมากมาย แล้วก็เวียนเกิดแก่เจ็บตายสุขทุกข์อยู่ในรักโลภโกรธหลงอยู่อย่างนี้ร่ำไป แต่อย่างน้อย ก็ขอแสดงความยินดีกับท่าน ที่ดาวประจำตัวของท่าน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ เข้าสู่ตำแหน่งที่โดดเด่น ดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดเรือนภพที่ 11 ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวที่เกี่ยวกับความรักความสุขความอบอุ่นการเงินการทอง หรือแม้แต่พลังแห่งเพศ ใครที่มีดาวศุกร์เด่นในพื้นดวงชะตา ก็จะมีอารมณ์ทางเพศ ค่อนข้างสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันมองแค่ราศีหรือลัคนาไม่ได้ มันต้องมองลึกไปมากกว่านั้น บางคนเหี่ยววัยปลายก็มี นะคะ คือมันจะต้องอ่านหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางคนถ้าดาวศุกร์โดดเด่นทั้งข้างนอกข้างในก็คือ จนอายุเยอะก็ยังมีความสุขอยู่ ซึ่งเรื่องความสุขทางเพศมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ธรรมชาติจัดไว้ให้กับสัตว์ทุกประเภทแม้แต่คนเราค่ะ ในเมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเข้าตำแหน่งที่โดดเด่น คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันหลั่นล้า มีความสุข หรือแม้แต่บางท่านหวังความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างก็คงจะได้ตามนั้น วันที่1เมษายนซึ่งเป็นวันเสี่ยงหวยรวยตัวเลขจากรัฐบาล ท่านที่ดวงดี ก็คงจะมีโอกาส ที่จะประสบผลสำเร็จในระดับที่สูงมาก ในเมื่อดาวแห่งการเงินของดวงเมืองดวงโลกเข้าสู่ตำแหน่งที่โดดเด่นคนที่มีโชควาสนา หรือแม้แต่คุณทำทานมามากแค่ไหน ช่วงวันที่2เมษายนจนถึงกลางเดือนมันจะปรากฏผลให้คุณเห็น ไม่ว่าท่านจะเป็นนักเล่น จะเป็นนักกินบางคนก็จะได้กินอาหารที่ค่อนข้างจะเลิศหรู บางคนก็จะได้เครื่องเพชรเครื่องทอง หรือใครอยากจะซื้อทองเก็บไว้ ก็คงจะได้สิ่งนั้นมาบำรุงบำเรอสายตาสายใจของตนเอง บางคนจะไปท่องเที่ยวหาความสุขใส่ตัวใส่ตน หลังวันที่2เมษายนจนถึงกลางเดือน โดยเฉพาะ มันสงกรานต์แล้วไงคะ ถ้าใครจะไปหลั่นล้าตามงบประมาณของตนเองก็คงจะมีความสุขที่สุดเลย แต่คนเกิดวันอาทิตย์ก็คงจะมีรายจ่ายผิดปกติมีรายจ่ายมากนะคะ ถ้าไปไหนมาไหน ถ้าบอกว่าโอ้หนูอยากจะมีความสุขแค่ตัวเองไม่อยากจ่ายให้คนอื่นเลย ก็ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเรา เดี๋ยวถ้าไปในที่ที่มีคนรู้จักคุณก็จะหน้าใหญ่ใจโต <laughs> ค่าใช้จ่ายมันก็จะอยู่ตรงนั้น คนเกิดวันจันทร์โชคดีหน่อย ถ้าใครมีคนเปย์ก็คือคุณจะได้รับความสุขหรือ ถ้าใครบอกว่าหนูอยากจะได้นั่นผมอยากจะได้นี่จากคนที่คอย support เราอยู่ คุณมีโอกาสนั้น ดังนั้นถ้าจะเอื้อนเอ่ยอะไรก็แล้วแต่หลังวันที่2เมษายนเอื้อนเอ่ยได้เลย หรือถ้าใครบอกว่าหนูรอหนูไม่รอแล้วล่ะค่ะ หนูจะบอกเขาเลย ผมไม่รอแล้วค่ะ ผมจะบอกเลยก็บอกได้นะคะ บอกได้เดี๋ยวพอถึงเวลาดาวเดินก็คงจะได้ บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสุขและก็สำเร็จสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ทานที่คุณเคยสร้างมาตอบสนองเต็มที่เลยค่ะ ถือว่าเป็นช่วงน่าอิจฉาของคนเกิดวันจันทร์เลยทีเดียว คนเกิดวันอังคาร โชคนั้นเกิดจากความเพียรมานะพยายามของคุณ นะคะ เกิดจากความเพียรเกิดจากความมานะพยายามของเราที่จะเอาสิ่งนั้นให้ได้ คนเกิดวันพุธ ก็ถ้าอยากจะได้ทรัพย์ได้สินได้ความมั่นคงบางสิ่งบางอย่างเอาที่ผ่านมาก็ลากเลือดลากขามาเต็มที่ละ หรือถ้าบอกว่าใครที่มีหนี้มีสิน ถ้าใครมีอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่หลังวันที่2เมษายน คุณก็จะเบาแล้วก็โลดโชติช่วงชัชวาลในระดับที่สูงมาก คนเกิดวันพฤหัสบดีมีบุญเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง มีบุญใหม่มีบุญเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องก็ดูซิว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ช่วงนึงตอนนี้ค่ะ ดาวมันเข้ามาโอ้โหแบบประเดประดังเข้ามาในมุมที่สวยงามมาก นะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสบดีเกิดโชคลาภมากมายก่ายกอง คนเกิดวันศุกร์ ตัวคุณเองกับคนรอบข้าง มองด้านลบถ้าคุณผิดใจกับใครสักคนหนึ่ง ผิดใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่ ก็จะเป็นช่วงที่สามารถ ขออโหสิกรรมขออภัยหรือบอกเล่า90ให้เกิด ให้ปัญหานั้นคลี่คลายไปได้ ถ้าบอกว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยในการเงินการทอง ให้ตัวเองเกิดความสุขให้เกิดโชคลาภอะไร ก็ทุกอย่างขอให้มั่นคงและแข็งแรงไว้ว่าเราจะเอาสิ่งนั้นจะทำสิ่งนี้ แล้วก็คนรอบข้างรอบตัวก็จะรู้สึกว่ามีความสุขความเจริญค่อนข้างจะสูงสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ถือว่าเป็นวันที่จะมีโชค นะคะ คุณอยากจะได้ลาภลอยไหม คุณอยากจะได้เงินอะไรที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงมากไหม คุณจะเกิดโชคบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เป็นบุญเก่าเลย ว่ามันจะมา มากมาอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคล พื้นดวงชะตาที่เราถามหาวันเดือนปีเกิด มันคือผลสรุป การกระทำจากอดีตชาติ ชาติภพนี้ เรายังไม่ได้สรุปประมวลผลกรรม แต่เรามีแค่แบ็คลิสต์มีผลจากกรรมที่เราทำจากอดีตชาติคอยผลักดันให้วิถีชีวิตเราเป็นไปอยู่ ดาวจรจะเอาบุญกับบาป จะเอาสุขกับเอาทุกข์มาให้เรา มันเรื่องอะไรเท่านั้นเอง แต่พื้นดวงชะตาของบุคคลมันจะบอกว่าคุณมีดีมีเสีย ตอนนั้นคุณจะได้ดี ตอนนี้คุณจะมีทุกข์นะคะ แล้วมาผสมผสานกับว่าชาติภพนี้เราสามารถฝืนกรรมได้หรือไม่ กรรมคือการกระทำ ถ้าเราเอาหลักพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง กรรมมันมี3ทางคือกายวาจาใจ มันมีกุศลกรรมกับอกุศลกรรม แล้วมันก็แยกย่อยออกไปซึ่งเป็นภาษาบาลีหรือองค์ความรู้ที่มากกว่านี้ค่ะ แต่ก็มาพูดคร่าวๆในลักษณะวงกว้างๆว่ามันก็มีบุญกับบาป มีสุขกับทุกข์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา ดังนั้นใครจะดีจะชั่วจะตอนไหนตอนไหน พื้นดวงสำคัญจากวันเกิดสำคัญที่สุด ถ้าบอกว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเข้าตำแหน่งที่โดดเด่น คุณก็ต้องมีสุขมากมายก่ายกอง มันมากแค่ไหนก็พื้นดวงของเรา มันก็อาจจะไม่ได้มากเหมือนคนอื่น คนอื่นซื้อทองได้10กิโล เราอาจจะได้แค่หนวดกุ้งก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ในเมื่อดาวเข้ามาตำแหน่งที่โดดเด่น คนเกิดวันเสาร์ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะเจริญงอกงาม ในระดับที่สูงมาก มีบุญเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง มีความสุขความเจริญ มีลาภลอย มีเครื่องเพชรนิลจินดานะคะ หรือแม้แต่จะไปไหนมาไหนกับคนรัก จะเป็นคู่ครองที่จดทะเบียนไหมหรือไม่ได้จดทะเบียน มันก็ก่อเกิดให้เกิดความสุขในช่วงระดับที่สูง คนเกิดวันพุธราหูโอ้โห คนเกิดวันพุธราหูราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเป็นสายแบบที่เรียกว่า สายมนต์เมตตามหานิยมค่อนข้างสูง จะไปไหนมาไหน ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ในหลังวันที่2เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ก็เรียกว่าคุณจะใช้มนต์มหาเสน่ห์นั้นให้เป็นประโยชน์ คนที่พบเจอคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ล้วนจะนำพาโชคนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ ถึงแม้ว่าดาวเจ้ากรรมนายเวรในพื้นดวงจากวันเกิดของคุณจะตำแหน่งแรงก็จริงแต่ช่วงนี้ค่ะถือว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็เป็นช่วงดีอีกช่วงหนึ่งของดวงเลย แล้วที่สำคัญไปเที่ยวไหนมาไหนในช่วงสงกรานต์คุณก็จะมีความสุขมีความหลั่นล้าผิดปกติเลย แต่อย่าลืมว่าอย่าให้ความสุขนะคะซึ่งชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเป็นสายติดสุข ทางหลักพุทธเราเรียกว่าสายราคะจริต อยากจะกินหรูอยู่แพงมีเงินมีทองมีความสุขมีมากมายก่ายกอง แล้วก็ถ้ามองในด้านร้ายดาวศุกร์มันคือดาวราคะมันคือความสุขทางเพศด้วย สมัยนี้โรคมันเยอะนะคะจะคบค้าสมาคมกับใครก็ดูหน้าดูตาหน่อยเดี๋ยวจะเป็นทุกขลาภทีหลัง ดังนั้นถ้าจะไปไหนมาไหนก็กับแฟนกับคนรักคู่ครองที่เราอาจจะมักคุ้นมักจีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลตนเองนะคะเดี๋ยวจะนำพาสุขที่ผิดปกติมาสู่ชีวิตมันก็จะ เกิดพื้นฐานดวงคุณไม่ดีล่ะ มันก็จะมีเหตุเหนี่ยวนำให้เราเป็นไปตามดวง ฝืนดวงคือฝืนพฤติกรรม สำหรับมุมมองตัวเองนะคะ แต่คุณจะใช้กุศโลบายอะไรเพื่อมาเหนี่ยวนำให้คุณเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นมันอยู่ที่ความชอบแต่ก็อย่างมงายแล้วก็อย่าหลงมากเกินไปค่ะ ก่อนจากกันฝากหนังสือหลวงพ่อไว้เหมือนเดิมบทที่53คนคำนวณมิสู้กรรมลิขิต อุตสาห์วางแผนไว้มากมาย ผู้มีบุญจะมารับผลประโยชน์ไป ปลิ้นปล้อนหลอกลวงไม่สู้สร้างกุศลวาสนา ทรยศคดโกงท้ายที่สุดอะไรก็หลุดมือ ท้ายที่สุดคนสร้างความดีจะชนะคนทุกประเภท ในส่วนลึกแห่งจิตใจของปวงชนทั้งหลาย เมื่อคนดีได้สมบัติจะรู้สึกพึงพอใจ เมื่อคนชั่วได้สมบัติจะรู้สึกต่อต้าน ผีสางเทวดาก็จะเกื้อหนุนคนดี บุญวาสนาจะช่วยให้คนดีพ้นภัย กุศลบารมีจะช่วยให้คนดีอยู่เย็นเป็นสุข จงทำความดีให้จริงๆแล้วหนทางรอดจะมีเสมอ อย่าทำความดีเพื่อเอาหน้าจะเสียราคาของความดีมันมีคำกล่าวสั้นๆมันมีคำกล่าวสั้นๆที่อ่านแล้วทุกคนก็เข้าใจพูดแล้วทุกคนก็เข้าใจก็คือ ทานทำให้รวย ซึ่งชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นสายทานบารมีอยู่แล้วนะคะเป็นสายทานบารมีอยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงส่วนบุคคลว่าทานมากทานน้อย ทานทำให้รวย ศีลทำให้สวย อย่างน้อยปุถุชนธรรมดาเรารักษาศีลห้าได้ ตลอดจนตายเนี่ยดิฉันกล้าการันตีเลยไม่มี ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าข้อ4ศีลข้อ4เนี่ยในมุมมองของตนเองคือผิดง่ายที่สุดคำพูดคำจา นะคะคำพูดคำจาของคนเราผิดง่ายที่สุด แล้ววันหนึ่ง บางทีมันก็เพื่อมารยาท เราพูดเพื่อมารยาทแต่มันเป็นการเสแสร้งเป็นการโกหกในหลักพุทธไหมมันก็เป็นแล้วอะค่ะเพื่อความมีมารยาทของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าคนเรามันทิ่มแทงกันข้างหลังก็มีมากมายก่ายกองพูดดีต่อหน้าแต่ลับหลังเสียดแทงทิ่มแทงกันมันคือความจริง แล้วโดยเฉพาะหลักพุทธศาสนาทำไมเราโผล่มาในหลักพุทธศาสนานี้เราไม่โผล่ในหลักศาสนาอื่นมันก็ย่อมมีที่ไปที่มาของดวงจิต ดวงจิตที่ก่อนจะปึ้งมาเป็นเราในทุกวันนี้ค่ะ มันก็ต้องมีที่ไปที่มาดังนั้นถ้าบอกว่าการจะรักษาศีลห้าเบื้องต้นของความเป็นศีลคือปกติ คำว่าศีลคือปกติ นะคะทานทำให้รวย ศีลทำให้สวยคำว่าปกติหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกผัวเมียใคร ไม่ไปข่มขืนข่มเหงใคร ไม่หลอกลวง ด้วยอะไรก็แล้วแต่ให้ได้ไปเสพสมกับเขาอะค่ะไม่จำเป็นต้องผิดลูกผิดเมียคนอื่นหรือผิดผัวคนอื่นก็ได้แค่ไม่หลอกลวงไปเอาร่างเข้ามาเสพสมเนี่ยค่ะเราก็ถือว่าแต่มันหายากไหมล่ะ <laughs> โดยเฉพาะร่างชาย ร่างชายสามารถก่อกรรมทางเพศได้ง่ายที่สุดในความเชื่อของดิฉันพอมาอยู่ในร่างหญิงร่างหญิงจะเป็นผู้รับกรรมในเรื่องของทางเพศ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวบุคคลพอเป็นร่างชายคุณจะไปเสพสมกับคนอื่นนี่ง่ายมาก ดังนั้นข้อ3ถ้าใครไม่ผิดเลยโอกาสที่จะได้ผัวเดียวเมียเดียวอะค่ะแล้วอยู่กันคลองกันจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตายจากกันเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากในโลกมนุษย์มนี้ แล้วก็ข้อ4คือมุสาคือไม่ผิดวาจา ไม่ว่าไม่เสแสร้งไม่หลอกลวงไม่โกหกไม่มโนนี่ไม่มโนนี่ก็ถือว่าผิดศีลข้อ4นะคะ <laughs> อย่างที่ฉันนี่ <laughs> ข้อ4ยิ่งเป็นหมอดูนี่โอ้โหข้อ4นี่หนัก ข้อ5คือไม่เสพสารเสพติด ถ้าทุกคน5ข้อนี้ค่ะ ไม่ผิดเลยก็คือเราจะมีชีวิตที่ปกติปกติอย่างไรไม่ฆ่าสัตว์สุขภาพเราก็ดีอายุเราก็ยืน ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดทรัพย์ของคนอื่นการเงินการทองของเราทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ก็จะอยู่ยงคงกระพัน หรือแม้แต่ทำอาชีพสุจริต นะคะทำอาชีพสุจริตทรัพย์ของเราก็จะคงที่ ดังนั้นคนที่อายุยืนหรือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมันมีไหมล่ะ มันบางช่วงเวลามันก็เจ็บไข้ได้ป่วยหนักเบาไง หรือทรัพย์ของเราหาเงินมาได้อย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ตลอดรอดฝั่งไม่มีแต่เพิ่มไหมมันก็บางคนก็ถูกโกงถูกหลอกลวงยิ่งหลักศาสตร์ยิ่งหลักโหราศาสตร์ที่ดิฉันบอกว่าการที่ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภมันเป็นดวงการเงินของดวงเมืองดวงโลกตั้งแต่ปี65มามันจึงเกิดคนรวยคนจนเกิดขึ้น แล้วก็โลกออนไลน์ถูกดูดเงินทาง call center เยอะแยะไปหมดเลยแอปต่างๆถูกล็อกซึ่งเขามีความสามารถมากกว่าธนาคารนู่นนี่นั่นที่แค่ดูดเงินแค่คุยแป๊บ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 เหมือนที่ข่าวเหรอโอ้บางคนเป็นแสนเป็นล้านนะคะบางคนหมดเนื้อหมดตัวเลย อันนี้คือการที่ผิดศีลข้อ2นะคะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ข้อ3สมัยนี้ค่ะโลกออนไลน์มันเยอะ มันการเด็กรุ่นใหม่มันก็เปลี่ยนคู่เปลี่ยนครองกันได้ง่ายนะคะ ก็เหมือนที่บอกว่าร่างชายสบายเลยนะคะส่วนร่างหญิงเราก็เลิกเรียกว่า เราเลิกแคร์เรื่อง พรหมจารีกันละ เกิดเก็บไว้ให้คนที่ไม่เหมาะหรือเจอเจ้ากรรมนายเวรก็ซวยไปทั้งชีวิตก็มีนะคะ ข้อ4คำพูดคำจา นะคะคำพูดคำจาถ้าเราสื่อสารดีแล้วก็ไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่เสแสร้งไม่มีมารยาทมากเกินไปหรือไม่เอาอกเอาใจคนอื่นมากเกินไปคำพูดคำจาของเราก็มีคนเชื่อเป็นสัจจะบารมี ส่วนใครที่ไม่เสพสารเสพติดเลย สมองของคนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองคิดอ่านอะไรก็ปุ้งปึ้งปุ้งเป้งนะคะสมองไม่ปวดหัวไม่ปวดไมเกรนไม่กินไม่ หรือไม่ error หรือไม่เป็นวิกลจริตซึ่งมนุษย์มันจะหาคนที่สมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยค่อนข้างยาก ดังนั้นทานทำให้รวยท่านก็เป็นคนทำทานมาเยอะแต่ทรัพย์ของท่าน จะอยู่คงที่หรือไม่นั่นก็คืออยู่ที่พื้นดวงของท่าน ศีลทำให้สวยก็คือคนปกติคนไม่อคติไม่คิดร้ายไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาก็จะผ่องใสกลายเป็นคนสวยโอ้โหสวย ผู้ชายก็จะหล่อเลยแล้วธรรมชาติของชาวราศีพฤษภหลายท่านน่ะเป็นนายแบบเป็นนางแบบเป็นนางงามเป็นคนที่หล่ออยู่แล้วไงแต่พื้นดวงบางคนมันหล่อยังไม่เสร็จ เข้าใจไหมคะคือเทวดาหล่อยังไม่เสร็จก็รีบมาเกิดก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือศีลทำให้หล่อสวย ส่วนภาวนามันเข้าสู่กฎเกณฑ์ของการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกรรมฐานมันจะทำให้คนมีปัญญามาก ทานทำให้รวยศีลทำให้สวยภาวนาทำให้มีปัญญาแจ่มชัดในการดำเนินชีวิตซึ่งถามว่า คนที่ครบทั้ง3ข้อค่ะ ในโลกนี้มันมี จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มันก็เห็นเห็นกันอยู่แต่ว่าการใช้ชีวิตของมนุษย์นะคะทุกคนก็มีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไป ดังนั้น ดาว อย่างน้อยซึ่งเป็นช่วงที่ท่านให้ท่านเกิดความสุข สำหรับชาวราศีพฤษภก็ขออวยพรให้ทุกท่านท่องเที่ยวสงกรานต์ด้วยความสุขกันนะคะ ไปกลับที่ไหนก็ขอให้โดยสวัสดิภาพ แต่ในเมื่อดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักความสุขหนึ่งก็อย่าเผลอนะคะ ไปจิจ้ากับคนที่เราไม่รู้จักสมัยนี้โรคมันเยอะ อย่ากินมากนะคะอย่าสุขมากเดี๋ยว ยิ่งตอนนี้ค่ะดาวเสาร์กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวทุกขลาภนะคะสถิตอยู่เรือนภพที่10ของท่านอยู่ก็ขอให้ท่องเที่ยวแบบมีสติ มีความสุข ไปกลับโดยสวัสดิภาพเป็นหลักค่ะ